มาเจอก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆอีกหนึ่งเจ้าแล้วครับ เจ้านี้จอดที่วัดหลักสอง ตรงนี้เขาเขตพื้นที่อะไรครับลุง
ก็วัดละสองนี่แหละ
อำเภอบ้านแพ้ว
เปิดมันแถว
อำเภอบ้านแพ้วเนาะ
จังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
ของดำเนินสะดวก
อืมแม่น้ำนี่คือแม่น้ำดำเนินสะดวก
อ๋อ เส้นนี้ก็คือ
คลองเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
ดำเนินนี้ก็คือกว้างมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะไปยันนู้นไปยันหลังห้าหลังหกนู่นค่ะ
ครับ
ไกล
คือหลักสี่ไปหลังห้าก็เป็นจังหวัดราชบุรีแล้ว
ครับ
สามจังหวัดนะของเนี้ย
นครปฐมใช่ไหม
ลาดลีกับกับกับแม่กลองไง
อืม
ช่วงช่วงช่วงปลายยังของแม่กลอง
อืม
ผมเอาบะหมี่แห้งกับ เล็กโฟ
อืมได้ป่ะ
เอาเป็นเล็กยำดีกว่าลุง เล็กยำกับบะหมี่แห้ง ลุงมาจอดตรงนี้กี่โมง
เราห้าห้าโมงเช้าอ่ะ
ห้าโมงเช้า
อืม
ถึง
เที่ยงเที่ยงนี่ก็เดี๋ยวก็จะไปแล้วฝั่งนู้นเขาก็เรียกมีคนเรียกก็ไป
อ๋อ คือจะล่องอยู่แถวนี้
เออไปเรื่อยไป
ครับ
คนเรียกกลับมาก็มา
หากินยากแล้วนะก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ย เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณหน่อยนะ
ผมตามหามาทั่วแล้วครับ
อืม
ผมไปมาหมดเกือบทุกเจ้าแล้วเนี่ย
เหรอ
อืม
ลุงไปยันถึงหลักสามไหม
ไม่ถึงหรอกนี่แค่นี้
ใช่ไหม ถ้างั้นหลักสามก็ต้องมีอีกเจ้าหนึ่งใช่ไหมถึงได้เห็นเรือเขาจอดอยู่
นี่นี่ กระโพดไง
อืม
กระโพดไอ้ตืออยู่นู้น
อืม
ขายมากี่ปีแล้วลุง
สักสี่สิบนะ
โอ้โห
อืม ถ้าสี่สิบปีก็แต่ก่อนเนี่ยก็เรือก็ยังวิ่งแบบ
ผมก่อนเลยเยอะ
เมื่อก่อนมีโอ้ยสำราญมาสามสี่ลำ
เฮียกันหมดละขายก่อนนี้
มีป้าแก่ๆคนหนึ่งซิมๆหน่อยอ่ะ
สมัยนั้นก๋วยจั๊บก็มีด้วยนะลุงนะ
มีมีมี
คุณจับกระเป๋าปลาว่าเล่น
พายเรือขาย
ตอนนี้ก๋วยจั๊บก็เหลือลุงโด่ง ที่ปากคลองลงเข้
ทางนี้ก็มีเลยจ้ะ
อืม
นะครับ อยู่เส้นนี้ใช่ไหม
แม่ก็วิ่งที่แถวนี้
เส้นนี้แหละใช่พี่
นี่ลุงขายชามเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบเองอ่ะ
ครับ
เป็นไงโอ้ย
นี่นะชามยี่สิบครับ
คุณภาพล้วน
สุดยอด
ๆแต่ไปกินงานปิดทองแล้วลงชามห้าสิบบาท
อ๋อแน่นอน
เนี่ยประมาณเนี้ย
ค่าที่เขาแพง
อือหือ
ไม่ว่าเลยเขาเสียค่าที่เป็นหมื่นๆนะ
ไปเมื่อมายกบัตรเนี่ย
ใช่
เออ
ป้ายเขาเขียนสามสิบลุงเขาเก็บตังค์ห้าสิบ
เออ เก็บตังค์ห้าสิบเลย
น้ำตั้งห้า คนก็เข้าเลยเขียนป้ายสามสิบคนเข้าเต็มร้านแล้วก็โดน
แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่มันได้บรรยากาศนะ
ลมเย็น
ตรงนี้มันเย็นอ่ะ กินหน้าวัดเลยก็ร้อนเดินไปเดินมา
ทางวัดไม่มีร่มอ่ะ
ไม่มีร่มเนี่ย
บ้านเราจะจุ่มก็ไม่ได้วิ่งแล้วตั้งนานแล้ว แต่ไม่ไหว
มีจบอะไร จุกไปก็แก่นี่นะ
ไม่ รับไปก่อนเร็ว
ได้
ปึ๊บ นี่นะครับ ต้มยำ ยี่สิบบาทหมดเลยแล้วลุง
ครับ
ชิมครับ ต้มยำ ต้มยำที่นี่ก็จะเป็นแบบโบราณไม่ใช่ต้มยำแบบสมัยใหม่เนาะ เขาจะใส่ถั่ว อืมมีตับ มีกล้วย หมูก็จะใช้เป็นหมูเป็นชิ้นแล้วก็มาหั่นเอาแบบนี้เนาะ โบราณแท้ๆ โบราณไม่โบราณไม่รู้แต่ที่รู้เราร้อนมาก <laughs> โอ้โหน้ำร้อนมากเลยลุงใช้เตาอะไรอ่ะ
เอาผ่าน
โอ้โห
เกี่ยวกับน้ำร้อนอย่างเงี้ย
แล้วก็ ยังใช้เตาถ่านอยู่นะครับ
บางเจ้าแรงเขาคงว่าเย็นไปแล้วเนาะ
อืม
มีกินกันหมดนู่นไงขายอะไรอ่ะ น้ำเลยเหรอ
ฝันเย็นปะ เออ
เนี่ยมีน้ำขวดตั้งหมดเลยใช้น้ำขวดไหม
ใช่
วู้
อืม แห้งนะครับ
เดี๋ยวนี้น้ำมันเครื่องก็ต้องใช้อ๋อสัตว์ขาน้ำมันเครื่อง
ชามยี่สิบบาทนี่คุ้มมากเลยนะครับ
นี่ลุงพายเหรอแล้วขับเครื่อง
อืมพายไม่ไหวแล้วเรือน่ะ
อ๋อ
อืม รสมือไม่เป็นสองรองใคร เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบดั้งเดิมแท้ๆ ที่ยังขายกันบนเรือนะครับ ใครจะตามรอยมาชิมก็มาที่วัดหลักสองได้เลย อยู่ที่บ้านแพ้ว
ลุง
ตรงนี้เขาก็เรียกคลองดำเนินนะครับ